ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะ ใบเขาก็จะเป็นไซส์กลางๆนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ ตัวนี้เขาจะเป็นรุ่นผ้านะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อนๆนะ แล้วก็ขีบด้วยหนังขาว แล้วก็ เขาก็จะมีพู่สีขาวนะ อยู่ตรงนี้แต่นุ่นไม่ได้เอาออกนะคะ ตัวนี้สายสะพายเขาไม่สามารถถอดออกได้นะคะ คือทรงเขาก็ประมาณนี้เลยเล็กๆนะ ตัวสายสะพายเขาเป็นสายหนังนะ สายหนังขาวก็คือขอบๆตรงนี้จะเป็นหนังขาวทั้งหมดเลยนะคะ ลูกเล่นเขาคือสวยมากใบนี้ บอกไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้อะไหล่สีทองนะคะ ตัวนี้มันมีพู่เห็นไหมเอ่ย พู่สองอันเล็กๆนะคะ สีขาวพู่เล็กๆนะ เวลาปล่อยก็คือสวย นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สายหนังสีขาวสามารถปรับระดับได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กัน ลูกค้าได้ไปนะคะ อาจจะรูดยากนิดนึงติดพวกกระดงกระดาษนะคะ ซับในก็ใจเย็นๆนะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้2ช่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะมีช่องเล็กๆ ให้อีก1ช่องตามสไตล์ของโค้ชนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่นี้ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องเล็กๆ ให้อีก1ช่องนะคะ ตัวเนี้ย ด้านในของเขาจะเป็นผ้าสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูชัดๆ นี่เห็นไหม เป็นผ้าสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรขอเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่ iPhone 13 Pro Max ได้ไหม ใส่ได้นะคะ ตัวเคสเขาใหญ่ เอ้ย ตัวกระเป๋าเขาใหญ่กว่าตัวเคสนะ แต่ว่าไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ แล้วก็ขนาดของใบนี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ขนาดของเขา ความสูงของเขาประมาณ 5 นิ้ว โดยประมาณนะคะ 5 นิ้ว การวัดก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ความยาวเขาประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะ โดยประมาณนะ 7 นิ้วครึ่ง แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณ เอ้ย ความฐานกระเป๋าของเขาประมาณ 2 นิ้วนะ ก็ ใครชอบนะคะ ลองดูลองชมได้นะ ใบนี้สวยอ่ะ นี่นะคะ